สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของข้อตรวจพบทางด้านการคลัง การเงิน การบัญชีและการพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นการตรวจสอบ การปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลนะครับ โดยกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาได้ตรวจพบการปฏิบัติงานที่ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายเนี่ยหลายประเด็นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ว่าเป็นประเด็นใด มีการตรวจพบการปฏิบัติไม่ถูกต้องอย่างไร รวมถึงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขากำหนดวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างไร เราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานต่อไปนะครับ ในคลิปนี้เรามาเริ่มกันที่การ ข้อตรวจพบในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม และการเข้ารับการฝึกอบรมที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ย มีการจัดทำโครงการฝึกอบรมอาชีพ เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักสูตรการเลี้ยงปลานิลสายน้ำไหล โดยในโครงการนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาความรู้และก็ทักษะอาชีพให้แก่ประชาชน โดยมีการซื้อพันธุ์ปลา อาหารปลา แจกจ่ายให้แก่ผู้เข้าร่วมรับฝึก รับการฝึกอบรม แต่ปรากฏว่าบ่อปลาที่ใช้ในการดำเนินการตามโครงการนั้นเนี่ยเป็นสถานที่และทรัพย์สินของวิทยากร ซึ่งเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการดำเนินการนะครับ ในข้อที่สอง ประเด็นที่พบก็คือโครงการฝึกอบรมและการศึกษาดูงานนั้นกำหนดสถานที่เพื่อรับประทานอาหารณจังหวัดระนอง แต่จากการตรวจสอบใบเสร็จรับเงินนั้นปรากฏว่าร้านอาหารที่มีอยู่และที่ตั้งณจังหวัดชุมพร คนละสถานที่กันเลยนะครับ โดยที่เขาตรวจสอบเนี่ยไม่พบเอกสารหลักฐาน ที่ผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติให้มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการตามโครงการดังกล่าวนะครับ และสามเนี่ยมีการเบิก ค่ากระเป๋าและเครื่องเขียนสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมเกินกว่าจำนวนผู้เข้ารับการอบรมตามโครงการนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ในระเบียบกฎหมายนะครับคุณผู้ชม ก็คือ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมและการเข้ารับการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในข้อ สิบสอง นั้นกำหนดว่าโครงการหรือว่าหลักสูตรการฝึกอบรมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัด หรือจัดร่วมกับหน่วยงานอื่นก็ตาม จะต้องได้รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามระเบียบดังนี้ นะครับ เบิกจ่ายอะไรได้บ้าง หนึ่ง ก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้การตกแต่งสถานที่ฝึกอบรม สอง ค่าใช้จ่ายพิธีเปิดและปิดการฝึกอบรม สาม ค่าวัสดุเครื่องเขียนอุปกรณ์ สี่ ค่าประกาศนียบัตร ห้า ค่าถ่ายเอกสาร ค่าพิมพ์เอกสาร สิ่งพิมพ์ หก ค่าหนังสือสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม เจ็ด ค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสาร แปด ค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆในการฝึกอบรม เก้า ค่ากระเป๋าสิ่งของที่ใช้บรรจุเอกสารสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม สิบ ค่าของสัมมนาคุณในการดูงาน สิบเอ็ด ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม สิบสอง ค่าสัมมนาคุณวิทยากร สิบสาม ค่าอาหาร สิบสี่ ค่าเช่าที่พัก สิบห้า ค่ายานพาหนะ สิบหก ค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นในการฝึกอบรมนะครับ นี่คือค่าใช้จ่ายที่สามารถเบิกจ่ายได้ในเรื่องของ อ่าโครงการหรือหลักสูตรที่ มีการฝึกอบรมที่ท้องถิ่นจัด นะครับ ท้องถิ่นจัดเองก็ได้ หรือร่วมงานกับหน่วยงานอื่นก็ได้ และก็ได้รับอนุมัติจากผู้บริหารก็เบิกจ่ายได้ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับประเด็นที่เขาตรวจพบก็คือ ในประเด็นที่สี่ มีการเบิกจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรเกินอัตราที่ระเบียบกำหนด เช่น จ่ายเงินค่าสมนาคุณวิทยากรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็คือ สาม ชั่วโมง ชั่วโมงละ หกร้อย นะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่า กำหนดการฝึกอบรมนั้นกำหนดให้มีการบรรยายเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งเขานับได้ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที และเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานับได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยบรรยาย สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ก็จะรวมเป็นเงินค่าสัมมนาคุณวิทยากรที่จะต้องได้รับเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นการจ่ายเงินเกินอัตราที่ระเบียบกำหนดจำนวน สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ ตรงนี้มีจ่าย เกิน เกินที่กำหนดเอาไว้นะครับ และในข้อ ห้า ที่ตรวจพบก็คือ มีการใช้ใบสำคัญรับเงินเป็นหลักฐาน การจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากร ซึ่ง ไม่ถูกต้องนะครับ ในระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม และการเข้ารับการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใน ข้อ สิบเจ็ด นะครับ กำหนดว่าค่าใช้จ่ายตามข้อ สิบสอง วงเล็บ สิบสอง ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และอัตราดังนี้นะครับ ตามข้อ สิบสอง วงเล็บ สิบสอง ก็คือค่าสัมมนาคุณวิทยากรนั่นเองนะครับ วงเล็บหนึ่ง หลักเกณฑ์การจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากร วงเล็บกอไก่ ชั่วโมงการฝึกอบรมที่มีลักษณะเป็นการบรรยายเนี่ยให้จ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรได้ไม่เกินหนึ่งคน ถ้าเป็นการบรรยายนะครับ จ่ายได้เพียงหนึ่งคน วงเล็บจอจาน การนับชั่วโมงการฝึกอบรมเนี่ยก็ให้นับตามเวลาที่กำหนดในตารางการฝึกอบรม โดยรวมเวลาที่พักรับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่ม การฝึกอบรมแต่ละชั่วโมงจะต้องมีเวลาไม่น้อยกว่า ห้าสิบ นาที ถ้าไม่ถึง ห้าสิบ นาที แต่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า นาที ให้จ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรได้ในอัตราครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ ที่เขาตรวจพบเนี่ยปรากฏว่ามีการบรรยายไปเนี่ยนะครับรวมแล้ว สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นนะครับไม่ถึงระยะเวลาเนี่ยไม่ถึง ห้าสิบ นาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเวลาไม่ถึง ห้าสิบ นาทีเนี่ยเขาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า นาที เขาให้เบิกจ่ายอัตราครึ่งชั่วโมง ก็เท่ากับเบิกจ่ายได้เพียง สามร้อย บาทนะครับ กรณีนี้เนี่ยสาม เบิกจ่ายไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถือว่าเกินอัตราที่กำหนดนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยวงเล็บสาม การจ่ายค่าสัมมนาคุณวิทยากรให้ใช้แบบใบสำคัญรับเงินสำหรับวิทยากรตามเอกสารหมายเลขหนึ่งท้ายระเบียบฉบับนี้นะครับเป็นหลักฐานนะครับ วงเล็บสอง อัตราค่าสัมมนาคุณวิทยากรเนี่ยกำหนดอย่างไรนะครับ วงเล็บกอไก่ ถ้าเป็นวิทยากรที่เป็นบุคคลของรัฐไม่ว่าจะสังกัดท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมหรือไม่นะครับให้ได้รับค่าสัมมนาคุณสำหรับการฝึกอบรมประเภทกไม่เกินชั่วโมงละแปดร้อย ส่วนการฝึกอบรมประเภทขและการฝึกอบรมบุคคลภายนอกเนี่ยให้ได้รับค่าสัมมนาคุณไม่เกินชั่วโมงละหกร้อยบาท วงเล็บขอไข่ วิทยากรที่ไม่ใช่บุคคลตามวงเล็บกอไก่ให้ได้รับค่าสัมมนาคุณสำหรับการฝึกอบรมประเภทกอไก่ไม่เกินชั่วโมงละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ส่วนการฝึกอบรมประเภทขอไข่ และการฝึกอบรมบุคบุคคลภายนอกให้ได้รับค่าสัมมนาคุณไม่เกินชั่วโมงละ หนึ่งพันหก อ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ วงเล็บคอควาย กรณีที่จำเป็นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ และก็ประสบการณ์เป็นพิเศษ เพื่อประโยชน์ในการฝึกอบรมตามโครงการหรือหลักสูตรที่กำหนด จะให้วิทยากรได้รับค่าสัมมนาคุณสูงกว่าอัตราที่กำหนดตามวงเล็บกอไก่หรือขอไข่ก็ได้ แต่นะครับแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ วงเล็บงองู การฝึกอบรมที่ท้องถิ่นจัดหรือจัดร่วมกับหน่วยงานอื่น ถ้าวิทยากรเนี่ยได้รับค่าสัมมนาคุณจากหน่วยงานอื่นแล้ว ให้ท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมเบิกค่าสัมมนาคุณจากท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้า การฝึกอบรมที่ท้องถิ่นจัดหรือร่วมกับหน่วยงานอื่นถ้าวิทยากรได้รับค่าสัมมนาคุณจากหน่วยงานอื่นแล้วนะครับก็ให้ท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมเบิกค่าสัมมนาคุณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรม ข้อ ยี่สิบสอง บุคคลที่จะเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมตามระเบียบนี้ นะครับบุคคลที่จะเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมตามระเบียบนี้ได้แก่ใครบ้าง วงเล็บหนึ่งประธานในพิธีเปิดหรือพิธีปิดการฝึกอบรมแขกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามไม่เกินสองคน นะครับเบิกจ่ายได้นะครับประธานผู้ติดตาม นะครับบุคคลที่เป็นประธานและผู้ติดตามไม่เกินสองคน วงเล็บสองเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการปฏิบัติหน้าที่ในการฝึกอบรม วงเล็บสามวิทยากร วงเล็บสี่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม วงเล็บห้าผู้สังเกตการ ตรงนี้เบิกจ่ายได้นะครับ ข้อ ยี่สิบห้า การจัดฝึกอบรมบุคคลภายนอกถ้าท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมเนี่ยไม่ได้จัดอาหารที่พักยานพาหนะทั้งหมดหรือจัดให้บางส่วนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมเบิกจ่ายค่าใช้จ่าย ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่เป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในข้อ ยี่สิบเอ็ด และให้ท้องถิ่นที่จัดฝึกอบรมเนี่ยเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือส่วนที่ขาดให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่มิได้เป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตามหลักเกณฑ์ดังนี้ นะครับวงเล็บ สามนะครับ ค่าพาหนะเดินทางให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินสิทธิ์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามข้อนี้เนี่ยให้ใช้แบบใบสำคัญรับเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมบุคคลภายนอกเอกสารหมายเลขสองท้ายระเบียบเป็นหลักฐานการจ่าย นะครับท้ายระเบียบนั้นกำหนดแบบใบสำคัญ สำหรับบุคคลภายนอกตามเอกสารหมายเลขสองนะครับ และข้อตรวจพบที่เขาพบสุดท้ายก็คือในข้อหก การเบิกจ่ายค่าพาหนะให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมบุคคลภายนอก แต่ว่าไม่พบใบสำคัญรับเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมบุคคลภายนอกเนี่ยเป็นหลักฐานการจ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องมีหลักฐานเป็นใบสำคัญ รับเงินนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายสำหรับบุคคลภายนอกเป็นหลักฐานในการจ่ายเงินด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือประเด็นข้อตรวจพบ จากการตรวจสอบการปฏิบัติงานทางด้านการคลังการเงินการบัญชีการพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกในเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมและการเข้ารับการฝึกอบรมนะครับซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยมาเรียนรู้กันต่อในคลิปหน้านะครับ